สนับสนุนโดยร้าน MARU SHOP บริการจำหน่าย Robux ระบบ ID Pass บริการกดผลปีศาจ Blox Fruits บริการกด gamepass Blox Fruits บริการกด gamepass map อนิเมะ Fighter Simulator และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยครับ
ครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำโปรแกรมเมอร์คลาส3หน้า ทำยังไงแล้ววัตถุดิบต้องใช้อะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีโปรแกรมเมอร์คลาส ขั้น2นะ จากนั้นเราไปตีตรงนี้นะครับเนาะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาขั้น3เนาะ ให้ดูชัดๆนะครับเนาะ นี่นะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เนี่ยอย่างนี้เลยนะ เท่เลยนะดู V2 จะเป็นไฟออกเป็นแสงไฟเนาะออร่านะจะได้แบบนี้เลยไฮเทคมาก เราต้องมาตีหา เขาเรียกว่าอะไรนะ Advanced Code นะนี่ตรงบอสโปรแกรมเมอร์นะตรงนี้เลยครับ โอกาส drop 5% นะเนี่ย นี่นะให้เรามาตีเลยครับตรงนี้ มา นี่ ถ้าเราตีตรงนี้นะครับหา Advanced Code นะเนี่ย Material Passive อ่ะ นี่นะนี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยครับเนาะนี่ จะมีโอกาสแค่ 3% นะที่จะได้ นี่นะ เนี่ย แล้วก็ตีไปใส่อ่ะแป๊บนึงนะ ขอตีแป๊บ ดู แรงมากดูแรงมาก โกงมากเลยนะนี่ จากนั้นให้เราไปใส่ Advanced นะ เดี๋ยว reset ตัวละครแล้วกัน อ้าว โอเค ดูดีเบอร์ดิโอ้ 100B ฟาร์มไปได้ไง 100B นี่นะนี่ ถ้ามาใส่ เคลียร์ไปก่อนนี่นะ เราใส่ไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอของกระโดดก่อนแล้วกัน เราต้องกระโดดไปตีตรงนี้ต่อนะ หลังจากที่เราได้ Advanced Code มานะให้เราไปตีบอสหัวใจเนาะ รองเท้าเนี่ยกระโดดสูง สูงจะ ดู เรียกว่าตันที่200เนาะปรับใหม่ โอเค นี่นะ เคลียร์ไปจากนั้นเราใส่ นี่เนาะ Advanced Code ครับแล้วก็เป็นไอเทมที่เรา บวกโจมตีแล้วกัน อัน dying อยู่นะเอ้ย เป็ด แล้วก็เป็น นี่แล้วกันเนาะ ให้เรามาสู้ตอนนี้มันปรับให้บอสหัวใจโจมตีเราได้แล้วเนาะเนี่ยดู ก็ตีไป ตีไป ดูแรงไหม ให้เราตีไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะได้ Programmer tier 3เนาะมาตีตรงนี้แหละฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แล้วก็มันมีโอกาส drop ของอีเวนต์นะให้เรามาฟาร์มตรงนี้แหละให้ท่าน กด เบิ้ลนะตายเลย เอาไป เดี๋ยวเรื่องใหม่เลย เนาะตีจนกว่าจะอัพเกียร์นะครับเหมือนทำขั้น2แล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปรีวิวแล้วกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ ตีจนกว่าจะได้เนาะใส่ Advanced Code ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ Programmer tier 2นะ จบ ตีบอส โปรแกรมเมอร์ก็ได้ ไป นี่นะ ชึบนี่ บัฟไป ตีแรงไหมล่ะ ตีแรงไหมล่ะชึบชึบนี่ แป๊บเดียวตายอ่ะ ให้บอส50,000นะใช่ปะ แรงมาก แต่เราลองไปตี YI ดู บอกมันบอก stat มา200น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ เลยป้าย นี่ตาย แล้วหรือเอฟเฟกต์มันจะเหมือนอันนี้นะเหมือนอะไรนะเหมือน อันนี้ปะ เอฟเฟกต์จะเหมือนไอ Halloween pumpkin หรือเปล่ากิ๊บมันเป็นไอคอนสีเขียวนะใช่ไหมทุกคนเห็นปะ มันเป็นไอคอนสีเขียวน่าจะเป็นเพิ่มความสามารถเหมือนกันเนาะ จะมี orb ให้เรามาถ้าเราเก็บอ่ะมันจะตีได้ เหมือนว่าจะตีได้เขาเรียกว่าไงกระจายขึ้นนะ orb มันจะ เสกได้เยอะขึ้นนะน่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวไปตี Challenger ก่อน ความสามารถที่เพิ่มมานะ น่าจะใช่อย่างนั้นนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าขั้น3เพิ่มความสามารถอะไรมา แต่น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ใช่ฉันไม่ได้จะมาตรงนี้ Challenger อันนี้น่าจะโหดกว่า Pumpkin อีกมั้งนะ เพราะมัน Pumpkin มันไม่ตีจอเกาะไงแต่นะคือมันตีจอเกาะแล้วแบบ orb มันก็เวลาเก็บไอ้สีดำๆน่ะมันก็ได้เยอะขึ้นด้วยเฮ้ยกล่องใหม่เหรอหรืออะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย เป็นลูกบาศก์ ลงไป วิ่งไป นี่นะเปลี่ยนของกัน ค้นหากระเซิร์นอะไรไม่ได้เลยอ้าว มาทำไมวะนี่ ปิดไป ไปลุยกัน แกมเมอร์สุดโหด นี่นะเห็นปะเนี่ยมันเหมือน pumpkin เลยนะดู ถ้าตีไปก็จะมีโอกาสไอ้สีดำจะออกมาทุกคน โอ้โหดู ไป โอ้เห็นไหม 30,000เฮ้ย ไม่ได้หรอ ผมกดอันนี้หนึ่งทีแล้วกดนี้หนึ่งทีแล้วก็กดเนี่ยตายเลย อ่ะเดี๋ยวดูนะทุกคนโอ้ยตีที5,000อ่ะ ดู โอ้ เฮ้ย อย่างโกงทุกคน โกงมาก เมื่อกี้เกิด นี่แป๊บเดียวอ่ะไม่ถึง10 วิเลยอ่ะทุกคน โกงมากรีบไปหาใช้เลยนะทุกคน โกงมากโกงมาก แบบตายง่ายไปเลยอ่ะดูดูดู ดูนะปั๊บปั๊บ ดู ตีที30,000ดู ตายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีนะทุกคนแม่ง โหดมากเป็นขั้น3ที่โหดมากเลยนะน่าจะโหดสุดในเกมนะตอนนี้นะมันแรงมาก เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ